อ่าฮะ เราเป็นคนไทยลูกเจอหน้ากันครั้งแรกต้องทักทายด้วยคำว่า คำว่าอะไรนะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะใช่ไหมอ่าทักทายที่ดีงามนะครับ ยกมือไหว้นะครับและกล่าวคำทักทาย สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ วันนี้ อ่า ทหารนี่คุณครูทหาร เขาชอบเสียงดังๆ ต้องเสียงดัง ๆ เท่านั้นวันนี้ อ่ะ เอาใหม่อีกทีนึงปรบมือห้าครั้ง เออฟังเสียงจังหวะกลองด้วยนะลูกแล้วก็มี ครับ ปรบมือสามครั้ง ปรบมือสามครั้ง ปรบมือห้าครั้ง ปรบมือห้าครั้งที่เรา แล้วก็หนังด้วยที่ไม่ใช่การ์ตูนด้วย ดีไหม ให้เต้นตามอัด ถ้าไม่ได้เข้าอัดไม่ได้เข้าไปนั่ง โอเคไหม โอเค ให้เป็นตัวอย่างอ่ะอ่ะอ่ะทุกคนบ้านไทยทอง บ้านไทยทองท่าเตรียม อ่า เรามีตัวอย่างที่ดีแล้วอ่าบ้านทรายทองมีพจมานชายกลางหญิงเล็กหญิงใหญ่ มีชายน้อยเดินใหม่ไปได้ มีชายน้อยเดินใหม่ไปได้ มีหญิงใจฟังลอยหมอแม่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  ให้ดีกว่าเดิม หัวเราะห้าครั้ง
อ่ะเอามือลงเอามือลงดูแล้วผิดหมดทุกคนเลย สมัยธนบุรี มีเอาฟังนะ สมัยธนบุรีมีกษัตริย์แค่พระองค์เดียว ชื่ออุ่นไม่กษัตริย์ชื่ออะไร ตอนกษัตริย์พระองค์นั้นชื่ออะไรครับสมเด็จพระเจ้าอะไรที่ขี่ม้า ตากอะไร สมเด็จพระเจ้าตากตาก เฮ้ยตากอะไรครับ
ตากสินอะไรตากสินอะไร
ตากสินมหาราช มาดู ตราประจำราชวงศ์นะครับก็จะเป็น รูปอะไรครับ พระแสนจักรแล้วก็พระแสงที่หนึ่งจนถึงรัชกาลที่สิบจะใช้ในงานพิธีในการ ปราบดาภิเษกนะครับของกษัตริย์แต่ละรัชกาล อ่าเรามาดูประวัติความเป็นมาของ ราชวงศ์จักรีเป็นมาอย่างไร
กรุงศรีอยุธยาตอนปลายสืบเชื้อสายมาจากเจ้าพระยาโกษาธิบดีปานคือพระสองสุนทร พระสองสุนทรมีบุตรและธิดาหลายคนบุตรชายคนหนึ่งเฉลียวฉลาดกว่าพี่น้องทั้งหมดชื่อว่านายทองร่วง
ตรงไหนสำคัญสำคัญก็เขียนไว้นะคะ อันนี้ฟังก่อนเนาะฟังประวัติ
อ่านี่นะนายทองร่วงนะ
บิดาจึงให้เข้ารับราชการในสังกัดของสมเด็จเจ้าฟ้าอุทุมพร
ฟังประวัติก่อนนะคะนุ่นการ์ตูนเห็นไหม
ต่อมาพระเจ้าเอกทัตทรงขึ้นครองราชย์และได้มีพระบรมราชโองการแต่งตั้งให้นายทองร่วงเป็นมหาดเล็กหลวง
จะได้ตอบคำถามได้ไง เออ นั่งข้างล่างก็ได้
นี่แหละสมัยที่การเสียกรุงครั้งที่สองของสมเด็จพระเอกทัต
หน้าที่สนองพระบรมราชโองการอย่างเข้มแข็งและซื่อสัตย์
นะครับ กษัตริย์อยุธยาพระองค์สุดท้าย
จึงพระยาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นหลวงยกระดับแห่งเมืองราชบุรีและในปีถัดมา
จะได้ความรู้นะครับ ในด้านประวัติศาสตร์ชาติไทยไม่มากก็น้อยนะครับถ้าใครตั้งใจฟังก็น่าจะได้เยอะอยู่เพราะวันนี้นะค่อนข้างที่จะพูดที่จะละเอียดนิดนึงก็ดูจากเวลาแล้วมัน ใช้เวลานานพอสมควรนะครับก็ขอฝากคุณครูว่าวิชาประวัติศาสตร์นะครับ ที่นักเรียนเรียน นะครับ ก็จะ ทำให้เขารู้ว่านะครับประเทศชาติ ที่เราอยู่มีอยู่ทุกวันนี้ก่อเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับเพื่อความเป็นไทย และหวงแหนผืนแผ่นดินนี้นะครับไว้ให้ลูกให้หลาน สืบต่อไปในภายภาคหน้าก็ขอขอบคุณมากครับ
ค่ะปรบมือให้ท่าน นี้ ลำดับต่อไปนะคะขอกราบเรียนเชิญท่าน ครูทวีชาญโชติพันธ์นะคะได้มอบของที่ระลึกนะคะให้กับท่านวิทยากรของเรานะคะ รบกวนคุณครูช่วยนะคะ
นับนั่งให้เรียบร้อย ไม่เรียบร้อยไม่ต้องกลับบ้าน
ท้ายนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณท่านวิทยากรอีกครั้งนะคะจากศูนย์อบรมกองกำลังค่ายสุรศักดิ์มนตรี